เปิดฤกษ์คนอยากรวย เดือนละครั้งขอทรัพย์รับโชค 20 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พุทธพราหมณ์ความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาอย่างช้านาน ยกตัวอย่างเช่น ความเชื่อเรื่องของพระจันทร์ ความเชื่อความศรัทธา ดวงจันทร์ผู้ส่องแสงสว่างยามค่ำคืน และมีอิทธิพลต่อธาตุน้ำบนโลกใบนี้ คราวใดที่พระจันทร์เต็มดวง จะส่งพลังแรงดึงดูดต่อแม่น้ำ ทะเล และลำคลอง จะทำให้น้ำบนโลกใบนี้เอ่อล้นเต็มตลิ่ง นอกจากพระจันทร์จะส่งผลต่อระดับน้ำบนโลกใบนี้แล้ว พระจันทร์ยังมีอิทธิพลต่อสภาพจิตใจ อารมณ์ ความรู้สึก จิตใต้สำนึกอีกด้วยค่ะ ครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยโบราณ ท่านรับรู้ถึงพลังอำนาจของดวงจันทร์ จึงมีสรรพวิชาที่หลากหลายเกี่ยวกับการบูชา และการรับพลังจากดวงจันทร์ ตามตำราโหราศาสตร์หลักจันทรคติ จะถือดิถีข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์ เป็นเกณฑ์ในการกำหนดฤกษ์ ด้วยเชื่อว่าอิทธิพลพลังอำนาจจากพระจันทร์ ในข้างขึ้นข้างแรมก็ดี การโคจรของพระจันทร์จนได้องศาก็ดี พลังอำนาจจากพระจันทร์ในแต่ละช่วงนั้น ย่อมส่งผลต่อธาตุทั้งหมดและมนุษย์พลังอำนาจ บูรพาจารย์ในสมัยก่อนกล่าวถึงพลังอำนาจของดวงจันทร์ในดิถีข้างขึ้นไว้ว่า จะส่งผลในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม โชคลาภสมบัติ ส่วนอำนาจดิถีดวงจันทร์ในข้างแรม จะส่งผลทางด้านมหาอุด คงกระพันอย่างยิ่งยวด จะส่งผลทางด้านมหาอุด คงกระพันอย่างยิ่งยวดค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ฤกษ์มงคลไหว้พระจันทร์ หรือเรียกว่าวันไหว้พระจันทร์ของเงินจันทร์ หรือวันอมาวสี ไหว้เปิดทรัพย์รับโชคในวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ เวลา 14:07 น.สำหรับวันขอเงินพระจันทร์นี้ มีความเชื่อโบราณไว้ว่า เป็นวันที่ทั้งสามโลกเชื่อมถึงกัน ได้แก่โลกมนุษย์ ภพนรก และภพนาคา จะมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อขอเงินพระจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้ ได้แก่ กระเป๋าสตางค์ที่ใช้อยู่เป็นประจำ เงินขวัญถุงให้มากที่สุด และห้ามนำเงินนี้ไปใช้โดยเด็ดขาดในระยะเวลา 2 วัน ดอกไม้หรือพวงมาลัย ธูป 15 ดอก และเทียน 2 เล่ม ให้ทำพิธีกลางแจ้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยขอพลังจากพระจันทร์ ขอให้การเงินของเราในวันเวลาพระจันทร์ใหม่นี้มีแต่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ราบรื่น เมื่อพร้อมแล้วให้ว่าคาถามหาลาภดังนี้ค่ะ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง คาถาขอเงินพระจันทร์ให้สวดว่า โอมจันทราสสิประภา นะมหา ระหว่างนี้ขอบารมีของเทพจันทราเทวี ผู้ให้แสงสว่างในยามค่ำคืน ผู้ให้ความสุขสงบร่มเย็น ผู้ประทานความมั่งคั่งสมบูรณ์ ได้โปรดประทานความสุขสงบร่มเย็น ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งให้แก่ข้าพเจ้า 30 วัน จวบจนวันพระจันทร์ใหม่ ท่านผู้ฟังคะ หากใครเลื่อมใสศรัทธาก็ลองสวดภาวนากันได้ แต่ถ้าใครไม่ศรัทธาก็ฟังผ่านๆไปค่ะ หากท่านใดทำพิธีในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ไม่ทัน บัวบูชาก็ขอนำเสนอฤกษ์ของทั้ง 12 เดือนดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 เวลา 3:45 น.วันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ เวลา 14:07 น.วันพุธที่ 22 มีนาคม 2566 เวลา 0:24 น.วันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน เวลา 11:14 น.วันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 เวลา 22:54 น.วันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 เวลา 11:38 น.วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2566 เวลา 1:33 น.วันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 เวลา 16:39 น.วันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 เวลา 8:41 น.วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 เวลา 0:56 น.วันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2566 เวลา 16:29 น.วันพุธที่ 13 ธันวาคม 2566 เวลา 6:33 น.ท่านผู้ฟังคะ อย่าลืมว่าการสวดภาวนานั้น หากอยากให้พระคาถาเห็นผล สมาธิและความศรัทธาในพระคาถาสำคัญมาก และอย่าลืมทำความดีคิดดีทำดี และขยันทำมาหากินอย่างสุจริต หากท่านผู้ฟังได้ในสิ่งที่ปรารถนาแล้ว ก็อย่าลืมนำทรัพย์นั้นมาเลี้ยงดูบิดามารดา ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน และทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ชีวิตจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากคำพูดใดผิดพลาดหรือทำให้ท่านใดไม่สบายใจ บัวบูชาขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน